สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับรถกระบะหน้าหล่อจาก Mitsubishi นะครับใครที่ชื่นชอบในรถยนต์แนวปิกอัพรถยนต์อเนกประสงค์ที่สามารถนั่งได้ทุกของได้นะครับวันนี้ผมมีรถเจ๋งๆจาก Mitsubishi มานำเสนอครับส่วนรายละเอียดของรถยนต์คันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเอาละครับก็เรามาเริ่มทำความรู้จักกับ Mitsubishi TRITON นะครับอันนี้เราเรียกว่าโฉมหน้าหล่อแล้วกันครับก็ถือว่า ทาง Mitsubishi ครับเล็งเห็นว่า ตลาดในประเทศไทยเนี่ยชอบรถยนต์ที่มีหน้าตาดีนะครับรูปทรงสวยงามเขาก็เลยมีการปรับปรุงแบบ ชุดใหญ่นะครับโดยเฉพาะที่ด้านหน้าถือว่าหล่อตามสไตล์เขาเลยนะฮะก็ นับว่าเป็นรถปิกอัพที่ ปัจจุบันหน้าตาทันสมัยและหล่อมากแล้วกันนะครับก็ ช่วงแรกกับไฟหน้าอันนี้ จัดเต็มเลยนะครับเขาให้เป็นแบบLED โปรเจคเตอร์เลยนะครับก็ถือว่า ทันสมัย มากนะครับมีความสว่างสูงส่วนดีไซน์ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกล่างนะครับ อุปกรณ์ความไฮเทคนี่เขาจัดมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ เราเริ่มดูจากภายนอกเนี่ยเท่าที่เราเห็นนะครับก็ในส่วนของกล้องหน้าก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับกล้องหน้านะครับแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์รอบคันเลย ตรง กระจังเนี่ยครับด้านหน้าก็จะมีเห็นละ2นะครับแล้วก็ ตรงมุมกันชนนะครับสองข้างก็มีมาให้นะครับ ถือว่าเซ็นเซอร์ให้มารอบคันเลย กล้องเขาบอกว่ามีอยู่4ตัว นะครับด้านหน้าเนี่ยมี1ละ เส้นสาย การดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนแล้วกันเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อีกอย่างหนึ่งก็จากตัวเลขยอดขายเขานะครับตั้งแต่เขาเปิดตัวโฉมหน้าหล่อนี่ขึ้นมาปุ๊บตัวเลขเขาก็ขยับขึ้นมา ค่อนข้างดีเลยทีเดียวการดีไซน์ ตอนนี้มิตซูก็มาในทิศทางเดียวกันในรถหลายๆรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Xpander เนี่ย ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็หน้าตาก็จะดูคล้ายๆกันแต่ในส่วนของ Xpander ไฟหน้าเขาจะอยู่ประมาณบริเวณนี้ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะเป็นไฟ Daylight ไฟหล่อขึ้นมานะครับ เส้นสายด้านข้างอันนี้ก็จะมีแนวโป่ง ขึ้นมานะครับก็ทำให้รถดูบึกบึนขึ้นนะครับ ล้อและยางคันนี้เป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะครับยาง 265 ซีรีส์ความสูง 60 นะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างจะเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนล้อและยาง ด้านข้างเนื่องจากรถตัวนี้เป็นรถ แนวปิกอัพสูงเขาก็จะมีบันไดข้างให้นะครับเพื่อความสะดวกในการขึ้นลงของผู้โดยสาร อันนี้กล้องอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างซ้ายขวา นะครับ กล้อง4ตัวรอบคันเขาก็จะมีตรงด้านหน้า กระจกข้าง2อันนะครับ แล้วก็ด้านท้าย เดี๋ยวเราเดินไปถึงเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่ากล้องอีกตัวเขาอยู่ตรงไหน การเข้าออกของรถก็ทำได้โดยง่ายครับ ก็ใช้เป็นปุ่มนะครับกุญแจรีโมทอยู่กับตัว ใช้การกดล็อกแล้วก็ปลดล็อก อันนี้สะดวกครับ ไม่ต้องคอยควักล้วงกุญแจเวลา ใช้งานนะครับ ก็เป็นแนวทรงกระบะ4ประตู ด้านหลังก็ เส้นสายนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของมิตซูเลยนะครับ แล้วก็โป่งรับกับโป่งหน้าครับ รูปทรงคล้ายกันนะครับ ยางหลังก็เป็นยางไซส์เดียวกันครับ 265 60 R18 นะครับ ไล่มาในส่วนถึงด้านหลัง นะครับ ก็มีการดีไซน์ ไฟท้ายนะครับ ลักษณะนี้ ปึ๊บ คุ้นไหมครับ มันก็จะคล้ายกับตัว Pajero Sport นั่นเองนะครับ ในการดีไซน์ไฟท้าย สัญลักษณ์แบบนี้ นี้สัญลักษณ์บ่งบอกไททันนะครับ รุ่นไททัน กล้องอีกหนึ่งตัวด้านหลังคืออยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ ดีครับ แล้วก็ สามารถช่วยเราในเวลาถอยหลังด้วย แล้วก็ เป็นการรวมกล้อง 4 ตัวเพื่อจะเป็น มุมสูงรอบคันแบบ Bird Eye View นะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ 1 2 3 4 ที่บริเวณกันชนท้าย แล้วก็อีกระบบหนึ่งสำหรับรถไททันครับ ก็คือระบบ เตือน เวลาเราถอยออกจากซองครับ แล้วก็มีรถวิ่งมาเซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับครับ ถ้ามีรถวิ่งมาซึ่ง ชวนให้ก่อเกิดอันตรายอย่างเงี้ย ก็จะมีการเตือนไปในห้องโดยสารให้ผู้ขับขี่รู้ว่าต้องระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเตือนด้วยเสียงอีกอย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้เกิดความปลอดภัย นะฮะเนื่องจากรถมีขนาดใหญ่บางทีเราจอดเข้าซองเนี่ยกว่าจะถอยออกมาเราอาจจะมองไม่เห็นถึงจะมีกล้องช่วยครับ มันก็จะเห็นภาพอยู่ในความกว้างระดับหนึ่งเซ็นเซอร์พวกนี้ก็จะคอยช่วยเตือนช่วยบอกว่ามีรถวิ่งเข้ามาในทางที่อาจจะทำให้ก่อเกิดอันตรายก็ จะช่วยเตือนนะฮะด้านหลังก็จะมี การดีไซน์ตรงนี้เอาจริงๆมันก็จะดูคล้ายสปอยเลอร์หลังเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาด้วยนะครับแล้วก็มีการเล่นวัสดุโครเมียมนะครับเข้ามาเป็นส่วนประกอบเพื่อให้รถมีความรู้สึกหรูหราขึ้นมานะครับสัญลักษณ์ครับไมเบกครับก็เป็นระบบ วาล์วแปรผันนะครับช่วยให้เครื่องยนต์มีกำลังครับแล้วก็ Clean Diesel เป็นการบ่งบอกว่ารถเครื่องยนต์ ให้เครื่องยนต์สะอาดให้มลพิษน้อย ก็ถือว่าเป็น ความลงตัวในหลาย ๆ อย่างครับสำหรับภายนอกนะครับซึ่ง ใครๆหลายคนเนี่ยได้ยินเสียงมาแล้วว่าก็ค่อนข้างจะชื่นชอบกับ ความหล่อหรู ของมิตซูโฉมนี้นะครับก็ น่าสนใจครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าครับว่าภายในเนี่ยมันจะมีดีไซน์ที่สวยเหมือนภายนอกหรือเปล่าครับ เอาละครับต้อนรับเข้าสู่ภายในห้องโดยสารนะครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ เมื่อก้าวเข้ามาการดีไซน์จริงๆความรู้สึก เหมือนเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารของ Pajero Sport ไกลๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ของพวงมาลัยหรือคอนโซลอะไรต่างๆ ในการจัดวางรูปแบบใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ปุ่ม ถือว่าในรถกระบะเนี่ย มีอุปกรณ์ แล้วก็ระบบ น่าจะค่อนข้างเยอะมากครับ เพราะว่าปุ่ม ต่างๆเนี่ยเต็มหมดเลยพวงมาลัยเนี่ย multifunction นะครับ มีปุ่มสั่งการ เยอะมาก มีปุ่มด้านขวาก็มีปุ่ม start เครื่องยนต์นะครับ start stop เครื่องยนต์ ปรับกระจกมองข้างก็อยู่ด้านนี้ รวมถึงการปิดเปิดระบบ traction นะครับ กระจกมองหลังก็เป็นกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะมีช่องใส่แว่นเรียบร้อย อันนี้มีปุ่มคือปุ่ม เปิด พัดลมด้านหลังครับ อันนี้ไม่ได้เป็นช่องแอร์นะครับ เป็นช่องพัดลม ซึ่งตรงนี้จะมีตัวดูดอากาศนะครับ ก็จะดูดความเย็นจาก ช่องแอร์ที่ออกมา แล้วก็ ออกเป็นช่องพัดลมที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยก็จะได้ความเย็นอย่างแน่นอน อันนี้ลมแรงด้วยนะครับ มีได้เคยลองมา สักพักหนึ่งละ ระบบให้มาเต็มๆนี่มีระบบเท่าที่เห็นด้วยสายตาก่อนนะครับ ก็จะมี ปุ่ม ปรับระบบขับเคลื่อนนะครับ ซึ่งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Mitsubishi ครับ ตอนนี้ถือว่าน่าจะอยู่แถวหน้าเลยสำหรับวงการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีความละเอียดในฟังก์ชันของการใช้งาน แล้วก็มี ตัว Hill Descent Control ด้วยก็คือการช่วยชะลอความเร็วเมื่อลงจากทางชันนะครับ อันนี้ดูกันก่อนด้วยสายตา มีที่เท้าแขนเปิดมามีที่เก็บของข้างในมี ช่องชาร์จไฟให้ 1 ช่อง นะครับ <coughs> เบรกมืออยู่ด้านข้าง เบาะด้านคนขับนะครับ เป็นแบบปรับไฟฟ้า นะครับ ปรับได้ ขึ้นลงได้นะครับ ความสูงของเบาะสามารถปรับได้ขึ้นลงได้ กระดกได้ เอนได้เลื่อนได้ ก็ถือว่าครบครับแต่ฝั่งผู้โดยสารยังเป็นระบบแมนนวลใช้มือปรับธรรมดาอยู่นะครับ จอเดี๋ยวผมลองกดเล่นดูหน่อยสิ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ อันนี้ถือว่าน่าชื่นชมนะครับ เพราะปกติเนี่ยพวงมาลัย เท่าที่เจอบางคันก็จะปรับได้แค่ขึ้นหรือลง นะครับ อันนี้ปรับได้สี่ทิศทางเลยขึ้นลงด้วยเข้าออกด้วย แล้วก็ระยะที่เขาให้มาในการปรับครับค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ถือว่าดีอันนี้ชอบเลย ปุ่ม push start กดมาอันนี้ตืด จอภาพก็ คมชัดดี นะครับมีระบบนำทางมาให้ไหม นี่มีระบบนำทางมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้ถือว่าให้มา เบื้องต้นผมว่าให้มาค่อนข้างจะครบทีเดียว นะครับสำหรับรถยนต์ แนวกระบะแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองไปสัมผัสที่นั่งด้านหลังกันหน่อยดีกว่าว่า มีพื้นที่และก็ท่านั่งสะดวกสบายแบบไหน นะครับด้านหน้าผมถือว่าผ่านเลย เอาละครับเข้าสู่ที่นั่งด้านหลังนะครับก็ปีนขึ้นบันไดมามีมือจับให้ด้วยนะครับสำหรับรถสูงๆแบบนี้ก็อุปกรณ์ สำหรับความปลอดภัยก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะครับสำหรับการเข้าออกรถ นะครับ เบาะนั่ง มีการ เย็บลายอะไรใช้วัสดุเนี่ยเหมือนเบาะหน้านะครับ ลักษณะนั่งก็ ถ้านั่งผมว่าโอเคนะสำหรับด้านหลังแต่ว่าที่รองรับ ต้นขาเนี่ยผมอยากให้เบาะสูงขึ้นมารองรับกว่านี้อีกนิดหนึ่ง นะครับ พื้นที่วางขาจากลักษณะที่ผมปรับเบาะแบบขับจริงเนี่ย ยังมีพื้นที่เหลือเฟือพอประมาณนะฮะไม่อึดอัด แล้วก็พนักพิง ไม่ได้ตั้งตรงเกินไปมีเอียงเอียงให้นิดนึงนะฮะผมถือว่าถ้านั่งอยู่ใน ท่านั่งที่สบายสำหรับส่วนตัวผมนะครับแล้วก็ด้านหลังมี ไฟนะครับกลางห้องโดยสารแล้วก็ยังมี ระบบควบคุม แรงลม นะครับจากที่อธิบายไปแล้วจากด้านหน้า ซึ่งแรงลมเนี่ยเราสามารถปรับทิศทางได้ด้วย นะครับผมว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีแล้วก็ ถือว่ามีความใส่ใจสำหรับ ที่นั่งในตอนหลัง ปรับแรงลมได้4ระดับนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็ สามารถปิดเองได้นะครับหรือว่าจะให้ข้างหน้าช่วย control ได้ด้วยนะครับในเรื่องปิดเปิดนะครับนอกจากเรื่องของ ลมนะครับความระบบความเย็นแล้วข้างหลังนี่ เหมาะกับยุคสมัย นะครับกับช่อง USB 2 ช่องนะครับซึ่ง ผู้โดยสารตอนหลังแน่นอนเดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องมีสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วเวลาอยู่ในรถเล่นไปเล่นไปแบตหมดกันเร็วครับอันนี้มี2ช่องรองรับครับแล้วก็มีที่ใส่ของให้เรียบร้อย ตรงกลางถ้ามากันนั่งหลังกัน2คนดึง ที่เท้าแขนลงมาได้ตำแหน่งผมว่าเตี้ยไปนิดนึงนะฮะสำหรับผมแต่ด้านขวาเนี่ย ด้านตรงแผงประตูเนี่ยที่วางแขนเนี่ยผมถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่รับมาค่อนข้างดีแต่ว่าที่เท้าแขนกลางเนี่ยผมว่ามันเตี้ยไปหน่อยหนึ่งนะครับก็ต้องทิ้งแขนตัวเอียงไปแต่ว่าก็จะมีที่วางแก้วมาให้2ที่ซึ่งก็เพียงพอนะครับสำหรับ ผู้โดยสาร2ท่านอยู่แล้วแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ยังสามารถเสียบขวดน้ำหรือแก้วน้ำเพิ่มได้อีก ก็ถือว่าโดยรวมนะครับภายในห้องโดยสารผมว่ามีการดีไซน์ที่โอเคเลยแล้วก็วัสดุเท่าที่สัมผัสดู ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ระบบแอร์เนี่ยก็เป็นระบบแบบ dual นะครับก็คือสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับจอ ก็ให้มาคุณภาพคมชัด แล้วก็มีระบบนำทางมาให้พร้อมเลย นะครับแล้วก็มีการเอาอกเอาใจกับ ช่องความเย็นนะครับด้านหลังมาให้อีก ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์การใช้งานในการโดยสารได้เป็นอย่างดีครับสำหรับรถยนต์ Mitsubishi TRITON ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแถมท้ายให้นิดนึงนะครับสำหรับ อุปกรณ์ภายในรถซึ่งบางท่านอาจจะไม่ทราบเลยว่าในรถปิกอัพแบบ4ประตูเนี่ยเขามีการเก็บพวกอุปกรณ์เช่นแม่แรงหรือเครื่องมือต่างๆไว้ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับสำหรับ Mitsubishi TRITON คันนี้นี่นะครับ ตัวดึงนะครับพับเบาะหลังนะครับ พับมาปุ๊บ ก็จะเห็นครับแม่แรงนะครับ ในการยกรถจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ช่วยในการถอดล้อเขาทำมาอย่างดีครับอันนี้ฝังไว้เลย นะครับ กับ แผงด้านหลังของตัวถังซึ่งการทำแบบนี้ผมว่า เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการบุให้โอ้นี่มีการ บอกตำแหน่งนะครับสำหรับใส่เบาะเด็กนะครับอันนี้เป็นตัวยึดล็อกนะครับให้มาครบจริงๆสำหรับ Mitsubishi TRITON คันนี้ เจ๋งครับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับการเก็บอุปกรณ์ถอดล้อแล้วก็แม่แรงของกระบะ4ประตูอย่างไททันครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้ก่อนครับกับขุมพลังในการขับเคลื่อนครับกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2.4 ลิตรนะครับก็ให้กำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด มีถึง 430 นิวตันเมตรครับโดยแรงบิดเนี่ยจะมาตั้งแต่ มาเต็มนะครับตั้งแต่ที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ผมว่าจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของเสื้อสูบและฝาสูบที่เป็นอลูมิเนียมอลลอยครับเพราะว่าจะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแกร่งทนทาน ระบายความร้อนได้ดีและมีน้ำหนักที่เบาครับถือว่าอันนี้เป็นจุดเด่นเลยทีเดียว และนี่นะครับก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของขุมกำลังนะครับของ Mitsubishi TRITON ใหม่ครับ แล้วครับก็ได้ลองขับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับ Mitsubishi TRITON รุ่นหน้าหล่อไป สักช่วงเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็นี่ก็เป็นการลองขับจริงแบบใช้ชีวิตประจำวันบนท้องถนนครับสำหรับถนนกรุงเทพการจราจรติดขัดหนาแน่นมากนะครับแต่ว่า รถยนต์ไซส์ใหญ่แบบไททันเนี่ยก็ยังสามารถให้ความคล่องตัวได้ดีนะครับ เนื่องจาก อัตราเร่งแรงบิดเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เราสามารถใช้ความเร็วได้ค่อนข้างจะตามเท้าสั่งนะครับ ก็ทำให้มันมีความคล่องตัวสูง อันนี้ก็ขอยกความดีให้กับแรงบิดแล้วก็อัตราทดเกียร์ นะครับ ที่ทำให้เราเคลื่อนตัวตามการจราจรได้ค่อนข้างดี แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ กับความสูงของตัวรถนะครับ เนื่องจากรถ มีความสูงที่ค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับรถเก๋งทั่วไปเนี่ยถือว่าสูงกว่าเยอะนะฮะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ตอนรถติดๆเนี่ย ดูไม่อึดอัดนะครับ เพราะว่าเราสามารถมองได้ไกลมองเห็นได้ เป็นมุมได้ที่กว้างกว่านะครับ ถ้าเราขับรถเตี้ยๆเนี่ยมันก็จะมีรถมาบล็อกเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมองอะไรไม่ค่อยได้กว้างไกลนะครับ มันก็อาจจะอึดอัดได้ แต่สำหรับไททันเนี่ยมีความสูงที่ทำให้เราสามารถรู้สึก โปร่งนะฮะมองสบายกับทัศนวิสัยที่สามารถมองได้ไกลด้วย นะครับ ส่วนความนิ่มนวลของช่วงล่างนะครับ ในตำแหน่งคนนั่งหน้าและผู้ขับขี่ ผมถือว่าให้ความสบายค่อนข้างดี แต่ว่าถ้าเป็นผู้โดยสารตอนหลัง เมื่อกี้ก็มีเสียงบ่นเล็กน้อยว่ามีความกระเด้งกระดอน บ้างพอสมควร ซึ่ง เขาก็ให้ความเห็นว่าช่วงล่าง น่าจะมีความแข็งไปนิดหนึ่งสำหรับด้านหลังนะฮะสำหรับการโดยสาร แต่ถ้า มีการบรรทุกแล้วมีน้ำหนักโหลดลงที่กระบะหลังครับ อันนี้ความนิ่มนวลก็จะกลับมาดีขึ้นเยอะ นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ การใช้งาน ของเจ้าของรถด้วย คือถ้าเอามาเพื่อการโดยสารอย่างเดียวเนี่ย อาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องความนิ่มนวลนะฮะในเรื่องของแหนบหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางคน ถ้ามีการใช้ในการบรรทุกด้วย น้ำหนักที่ถ่วงที่กระบะหลังเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้ ช่วงล่างนิ่ม ขึ้นนะครับ ก็จะมีความสบายในการโดยสารด้วย ก็ต้องลองดูตามลักษณะการใช้งานด้วย แล้วก็ความชอบของ ช่วงล่างแข็งอ่อนเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน อันนี้อยากให้ท่านผู้ชมมาลองกันดูเองว่ามันตรงกับลักษณะ การใช้งานของท่านหรือเปล่านะครับ แต่ว่า standard เบื้องต้นเนี่ย ผมลองนั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้โดยสารทางตอนหน้า ผมถือว่าช่วงล่างค่อนข้างให้ความสบายได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ แล้วก็ การเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร เสียงเครื่องยนต์เข้ามาน้อยมากนะครับ แล้วก็ ห้องโดยสารโดยรวมก็ถือว่าให้ความเงียบได้ดี นะครับ ระบบแอร์นี่เย็นฉ่ำเลยสู้แดดสบาย นะครับ แล้วก็ระบบ นำทาง Navigator ในจอครับ ก็ให้ภาพที่สวยงามคมชัดนะครับ ก็ดูดีเลย ส่วนเรือนไมล์เนี่ยดูง่ายแล้วก็มี จอดิจิตอลตรงกลาง ซึ่งบอกลักษณะการทำงานของตัวรถในรูปแบบต่างๆครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบๆแล้วฮะ เบาะนั่งก็นิ่มนะฮะนิ่มสบายดีพวงมาลัยจับกระชับมือด้วยวงพวงมาลัย ทรงที่เราคุ้นเคยกัน นะครับ โดยรวม ในการขับขี่สำหรับการใช้งานในเมืองเนี่ยผมถือว่า สอบผ่านนะครับ ไม่ได้มีความลำบากในการใช้งาน ส่วนหนึ่งเนื่องจากรถมีขนาดใหญ่ บางคนอาจจะกลัวว่าการเข้าจอดในสถานที่แคบๆหรือว่า ในห้างชั้นใต้ดินอะไรพวกนี้อาจจะทำให้ เข้ายากลำบากหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องยอมรับกันก่อนนะครับเนื่องจากตัวรถมีขนาดกว้างและใหญ่เนี่ย มันก็อาจจะทำให้คนที่ขับขี่ไม่ได้ที่ไม่ชำนาญในการขับรถนะครับ มีปัญหาในการจอดกับสถานที่เล็กๆแคบๆแต่ในไททันตัวนี้ผมถือว่า มีระบบตัวช่วยที่ดีอย่างกล้องรอบทิศทาง นะครับเพราะว่าเราสามารถ ช่วยดู ที่เราจะสามารถช่วยดูนะครับมุมต่างๆได้นะครับเราจะเห็นสิ่งกีดขวาง หรือว่าเส้นของช่องจอดได้อย่าง ง่ายๆนะครับถือว่าระบบเนี้ย ให้มาค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็ ภาพถือว่าให้ความคมชัด อยู่ในระดับดีปานกลางนะครับซึ่งขนาดรถที่ใหญ่ครับมันอาจจะเป็นปัญหาจริงๆสำหรับใครบางคนแต่ว่าระบบตัวช่วยแบบนี้ก็จะช่วยอำนวยความสะดวก ทั้งในเรื่อง การถอยจอดนะฮะหรือว่าการออกจากช่องทาง ซองหรือว่าในช่องแคบๆหรือว่าเข้าไปในซอยเล็กๆเนี่ย กล้องรอบทิศทางเนี่ยก็จะช่วยอำนวยความสะดวกได้มากทีเดียว ผมถือว่าระบบนี้ให้มากับรถใหญ่ๆแบบนี้เหมาะครับแล้วก็ช่วย ผู้ขับขี่ ที่มีปัญหา กับ ขนาดของตัวรถได้ดีทีเดียวครับ นี่คือ Mitsubishi TRITON นะครับหน้าหล่อโฉมใหม่นะครับผมเชื่อว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์ปิกอัพรถยนต์กระบะที่จะมาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ขนส่งคนหรือว่าบรรทุกของนะครับก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ แล้วรถคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยสามารถลุยได้ในสภาพเส้นทางต่างๆที่หลากหลายก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับสำหรับในตลาดปิกอัพณปัจจุบันครับคุณลองดูครับว่าหน้าตาหล่อๆแบบนี้โดนใจคุณหรือเปล่านะครับแล้วก็สมรรถนะที่ผมอยากให้คุณลองมาสัมผัสเองครับเพราะว่าเราลองแล้วเราค่อนข้างจะพอใจกับระบบการขับเคลื่อนของมันดีทีเดียว ยังไงลองชั่งใจดูครับว่ารถยนต์กระบะ Mitsubishi TRITON หน้าหล่อตัวนี้จะเป็นหนึ่งในใจคุณได้หรือเปล่าลองดูครับพิสูจน์กัน